สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลากันนะครับ เริ่มจากการที่เราจะนำหมูสามชั้นเนี่ยมาหมักด้วยน้ำปลา ใส่ชูรสนิดหน่อยนะครับ อันนี้เพื่อความอร่อย แล้วก็พริกไทยครับ เพื่อความหอม จากนั้นเราก็จะมาใส่แป้งทอดกรอบ เติมน้ำเปล่านะครับ เติมไปแค่นิดหน่อยพอให้คลุกเคล้าได้นะครับ จากนั้นก็ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ จากนั้นเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อให้เขามีความเย็นนะครับ การมีความเย็นเนี่ยจะทำให้ทอดกรอบมากขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะเอาลงกระทะทอดนะครับ ใช้ไฟกลางในการทอดนะครับ ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยจะทำให้ข้างนอกไหม้ข้างในก็จะไม่สุกนะครับ มันอร่อยไงนะ เมื่อเหลืองได้ที่นะครับ เราก็จะพลิกอีกด้านหนึ่งลงไปทอดต่อนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องระวังน้ำมันด้วยนะครับ น้ำมันจะกระเด็นเข้าตา เมื่อสุกทั้งสองด้านนะครับ ก็จะคีบขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับ พักให้เย็นนิดนึง หลังจากนั้นก็ค่อยเอาไปหั่น ชิ้นใหญ่แท้
ทำการถ่ายทอดให้ใหม่อยู่ถ่ายทอด ไอ้ใหม่กับไอ้ออนก็ไม่ค่อยใจนั่นกันแล้ว ตักกินข้าวด้วยกัน
รู้ได้ไง